สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไฝทอง Channel สุผู้สุคนค่ะมื้อนี้มาพาพี่น้องมาหาพระเอกหนุ่มน้อยผู้น่ารักของหมอลำเสียงวิหคค่ะ กำลังนั่งกินอีหยังบุนี่เทิงหลับหูหลับตา ป๊าดมาหยังล่ะนี่
นนทชัยแจ่วบองครับแม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของแบงค์นนทชัยครับ
พระเอ่อนนทชัยแจ่วบองใส่เอามาเบิ่งไกลๆเอาโลโก้เข้ามาใกล้ๆ
นนทชัยเจียวบอง
อืมพี่น้องขาบัดนี้มีฮอดแจ่วบองค่ะ
แม่คุย
แจ่วบองสุกหรือแจ่วบองดิบนี่ค่ะ
อันนี้เจียวบองสุกครับ แม่เบิ้ง กินน้ำบักม่วงผสม
อื้อน้ำลายแตก มีอั่นมีมีมีสูตรทั้งสุกทั้งดิบบ่หรือว่ามีแต่สุกอย่างเดียว
มีดิบก็มีครับ เป็นตอนครับ
อ๋อ
ตอนปลากระดี ตอนนี้กำลังให้เขาเจ้าเฮ็ดให้อยู่ เป็นแบบตอนก็มีแบบแบบเป็นตัวเลย
เป็นตัวแถมมาในกระปุกอะนะ
แม่น ปลากระดี นะ
ป๊าดที่โทเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องแล้วเบิ่งแหน่
กินไป กระปุกละแปดสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแน่นๆมาก
รวมส่งไหมนี่ หรือว่ามีค่าส่งต่างหาก
ลด ค่าส่งสี่สิบกระปุกหนึ่งค่าส่งสี่สิบคันเมาร่วมจากปุกก็ได้ห้าสิบบาท
อื
แม่มาชิมดู
ม
มาชิมปลาร้าดูอร่อยไหม
อุ้มมาชิม
อืม ชิมดู ใครคุยคุยเน้นๆคุยเน้นๆเอาเน้นๆเน้นๆ
เดี๋ยวนะ
พู้นโปรโมตสินค้าแล้วบัดนี้พี่น้อง
อืมเปรี้ยวไปเลย
มือแรก มือแรกเลยเด้อครับเนี่ยเฮ็ดมือแรกปุกแรกพร้อม
อุ้ย
เลยถือมาให้ทีมงานได้ซิมบัดติ
แมนได้จังหวะเอาไม่ทีมงานทีมก่อน
แซ่บค่ะแซ่บ
เป็นไง
อร่อยไหมคะกินกับข้าวเหนียวได้ไหมเนี่ย
อร่อย ได้แม่ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็จ้ำจ้ำลงไป
อื ม
ผมบอกเลย มือแรกเลยนี่มือแรกเลยนี่มือแรกเลย นนทชัยแจ่วบอง นี่
มีดโกนหนวดครับมีดโกนหนวดอันละห้าบาท
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกระเทียบ
มีดโกนหนวดครับมีดโกนหนวด
ไอ้ไอ้สวัสดีครับ
บ่แม่นกินได้แต่
ไอ้มาลองชิมมันนี่บ้างไง
บ่แม่นกินได้แต่กับบักม่วงอย่างเดียวเดะ
ครับกินครับข้าวเหนียวฮ้อนๆปลาละปลาร้า
กินกับข้าวเหนียวกับลวกผักก็ได้เนาะค่ะ อื
นนทชัยแจ่วบอง
นนทชัยแจ่ว
ม
ลองชิมหน่อยนะครับเป็นไง
บอง
ให้อ้ายรีวิวให้บัดนี้บัดติ
รีวิวให้หน่อย
ซิมให้เพิ่นกันน่ะนัวเค็มพอดีบ่
พอดีกลมกล่อมเลย
เป็นจั่งใดคะ
บ่คัก
อันนี้สูตรของ อันนี้สูตรสุกพะนะ
สูตรสุก
บ่ทันคัก
บ้านคักมันเลยต้องเอาเผ็ดเด้มันบ่เผ็ดทันเผ็ดหลายคนนั่นบ่
บ่ทันคักนี่หมายความว่าซิมต้องซิมอันที่สองก่อน
นั่น คุยครับบัดนี้คุยคำใหญ่ๆพู้นน่ะ อืม คักไปอ้ายบัดนี้
อืมต้องบอกว่า เป็นสูตรที่เฮาห่อแก้วไปนา สมัยที่เฮาเป็นเด็กน้อยห่อแก้วไปนา
เดะ จ้า
มันสิเป็นรสชาตินี้
โอ
แมนได้
้
แมนครับสูตรฮอกเกียวไปหน้าอีหลี
อีหลีบ่ได้เว้าเล่น
แมน
จ้ำเข้าไปมันสิถูกข่าถูกอ่า
เครื่องเทศ
เครื่องเทศของมัน
อืม
แซ่บเด้อยาย
แบบสมัยไปไร่ไปนาแต่กี้กินเมี่ยงกับบักกับบักไฮเอยบักเดื่อ
เอาอีหลีเด้แม่
กับบัก
เอย
เห็นบ่
เดือแม่นมันสิเป็นสูตร
มัน
เออ
มันบ่ละเอียดหลายมันก็จะมีอันนั้นมีนี่
มันสิเป็นสูตรเฮาห่อแก้วไปนาอีหลี
อืม
สูตรบ้านๆ
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
เฟซบุ๊ก แบงค์นนทชัย
ตำเองหรือเปล่าเนี่ย
เท่านั้นเหรอ
ครับ
เฟซบุ๊กแบงค์นนทชัยทักแชทเลยใช่ไหม
แบงค์นนทชัย ทักแชทมาเลยตอบทุกคน
อืม
ตอบทุกคน
อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำนะคะติด
เนี่ยเห็นว่า
เอ่อ ลูกเต้าลูกหลานที่
แต่ว่าคันคันเราสิซื้อต่อกันจั่งซี้ก็บ่ได้ก็ต้องทักแชตบ่
สั่งก็ได้สั่งก็ได้
บ่คันเราเห็นกันแล้วจั่งซี้นะ
บอกก็ได้
ก็เอ่อบ่
ครับ
หรือว่าต้องทักแชตอย่างเดียวซั้นเดะ
ทักแชทเป็นหลักฐานเนาะทำนี้ก็เอาแล้ว
เอายามความ
<laughs>
ความซื่อเนาะอันว่า
โอ้
เออ
ใครจะใครจะซื้อทักแชทปัจจุบันว่าเห็นกันอยู่จั่งซี้เขาต้องทักแชทเลยบ่หรือจั่งใดเขาต้องหรือเขาซื้อสดได้เลยซั้นเดะ
เออ นั่นเห็นบ่
เฮ็ดจูกับมีให้เจ็ดมือเห็นบ่เฮ็ดจูกับมีให้เจ็ดมือบ่
เอาหมู่เจ้ามาใส่เสื้อสีคล้ายกันแท้มื้อนี้หานี่
อัน
นัดกันมานัดกันมา
คันสิว่าอั่นคันสิว่าบ่แซ่บก็สิบ่มีคำสองคำสามไปเดะอัน
ให้เจนนี่มากินบ่เสีย
ที่จริงแซ่บ
มันจะแซ่บปานใด
แซ่บอีหลีพี่น้องมันสิเป็นรสชาติอั่นออกโบราณโบราณจักหน่อยดอก
จ้า
มันบ่แม่นอั่นการบองปลาแดกสมัยใหม่
แบบแบบไหนเนาะนี่หนู
บางแบบอ่าบองปลาแดกสมัยใหม่สิออกรสหวานหวาน
บานตั่วกำลังสิว่า
หวาน
แม่นครับหวานหวานอันนี้เป็นรสชาติเฮาห่อไปนาอีหลีบ่ได้เว้าเล่น
สั่งไปจักสั่งจักสองปุกป่ะบ่หรอ
อืม
สมัยก่อนนั้นคุณแม่รู้สึกว่าห่อไปนาประจำแก้วปลาแดกมันสิเป็นรสชาตินี้
ค่ะ
แต่คนกินมันยังแสบเนี่ย
ตั้งแต่กี้ขายหยังเกาะหือ แบงค์นนทชัยนี่
กล้วยฉาบ
ขายบักทุเรียน ขายกล้วยฉาบ ขายมาซุอย่างแล้ว
เอ่อ
มันแล้วแต่หนา
บ่ซุอย่างซุแนว
อ่าขนุนอบกรอบ
มันแล้วแต่หนามันแล้วแต่หนามัน
ขนมอด อบกรอบ
ขนุน
ขนุน
กล้วยฉาบ อ่า กล้วยฉาบใส่ อั่นสับปะรด
ใส่ทับบอก แมน
เป็นหยัง อั่น หมู่นั้นมันขายดีอยู่แล้ว เป็นหยังคือจั่งยุติการขายไป
มันจะมาเป็นรอบเนี่ยตอนนี้เพิ่นเพิ่นงดโรงงานเขาก็งดด้วยกัน
อืม
ครับ
คือจั่งกำนันแพก็ขาย
ผลิต
อั่น
ผลิตบ่ทันว่าซั่นเถาะเอาผู้อื่นสิได้รีวิวบ่นี่
รีวิวเดี๋ยวจะออกกล้องให้เราทุกคน
รีวิวไปโลด
การหมู่เราสิมารีวิวคักรีวิวแหน่ปันแต่ความแซ่บมีบักม่วงก็บ่ก๊อบปลาแดกซั่นแหน่บ่ได้รีวิวผู้อื่นนะ
ม่วงกับแสบเพราะ
อืม
สมสม
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ทักแชตไปหาน้องแบงค์เด้อค่ะ
อันบ่แม่นว่าญ้องอยู่ญ้องกินดอกว่า มันก็สิแซ่บอีหลีนั่นล่ะทักแชทมาเลยครับ
ทักแชทมาเลยครับ ที่เฟซเฟซบุ๊กแบงค์นนทชัย
เห็นตัวก็สั่งไม่ได้ครับ
นี่แม่อ้อนก็อยากกินนะเห็นไหม แม่อ้อนอัชราเพิ่งมาสวัสดีครับ
ไร้ไร้สาระ
โอ้ยขอบคุณค่
มาซิมเห็นไหนเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ะ
อันนี้ถือให้ถือถ่ายรูป
จ้ะเอาอันเดี๋ยวใหญ่สต็อปอันนี้แป๊บนึง
มาซิมเห็นไหนเนี่ย
คาแซ่บต่อไข่เขาเรียกว่าแก้วคา
บัดที่นี่
โอ้ยข่อยมวนหลายบ่บ้านเนี่ยเรียนน้ำได้มันมวนคักมวนเนี่ยโอ้โอ้โอ้มวนหลาย
ทำ
ทั้งเรียน
เล่นน้ำนั่นมันผู้ใดโหดบอลเขาเล่นไปตัวเราเอง
นั่น
ว่าเราถ้าจะโหดอยู่วันนี้เรามูซีโหดอยู่
เอาเลย
แล่นไปตัวเราเองต้องขึ้นมามันจะหดหนูถอนหนูย่อมแล้วเพิ่นว่า
เออ
หนูยอมรับพี่เหลาจะเฮ็ดหนูจะโหดหนู
อืม
รีวิวให้เพิ่นแหน่อันปลาร้า
ปลาแดก
คุยใหญ่ๆสิมาเฮ็ดอัน
นนทชัย
นนทชัยเกียวบวง
มันจะใส่เกียร์บองบ่เนี่ย
สิมาเฮ็ดน้อยๆคืออึดคืออยากปานนี้
เออ
ปลาแดกบ่นี่ธุรกิจใหม่บ่ล่ะ
บ่ได้
ธุรกิจไหมครับไอ้
เบิ่งสิซิมซิมแซ่บก็แซ่บว่าบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
นนทชัยเขียวบอง
อืมอืม
เป็นจั่งใด
ครบเครื่องแล้วเนาะ
เอา
ได้กลิ่นสมุนไพรทุกอย่างเลยครบแซ่บอีหลี
นั่น
ได้กินเครื่องแก้วบอง
ปลาแดกซุก
กินบ่คาน
เดี๋ยวสิบ่บ่เด่นย่องขายของให้น้องนี่นี่บอกความจริงแซ่บคือ
ค่ะ
มันเป็นกินบ่
แซ่บ
ค่ะ
คาน
แม่นมันเหมือนกินบ่คาน
คันผู้ใดคานเฮ็ดแก้วบองมันสิบ่มีเครื่องหลาย
แม่น
สิตำใส่ตำทับปลาแดก
อืม
แล้วก็แล้วเฮาก็กินได้ก็เป็นแก้วบองคือกัน
ดอกม่วงส้มสมพี่น้อง เกี่ยวกันบ่เนี่ย
บ่บ่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่
ไม่ คันบักม่วงบ่สมมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
บักม่วงส้มมันมันมันคู่กันกับอัน
แม่น มันมันต้องบกม่วงสมได้
แต่ว่าแซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
อืม
แซ่บก็วางลง
บ่เอากินกล้วยมันบ่
สิกินสิกินน้ำกับว่าอยู่หรอก
ว่าจังนิสัยบ่ดีครับแต่จะมาถือแซ่บแซ่บอยู่ผู้เดียวครับแต่ผู้นึงขาด
ผู้นึงละทาคุยอยู่เตี้ย
เออมันสิได้ตีกันค้าพงแก้วบองอยู่ยัน
โอ้แซ่บ
พูดพี่น้องเอ้ย
ปลาได้อ่อนแม่มักคุยข้ามเมเป็นแซ่บเลย
เป็นไง โลโก้โลโก้
อืม
มีบางของเพิ่นบ่ขังเนาะ
นี่ครับพี่น้องเนี่ย
หมู่เฮามันแผนกรอกินอยู่แล้ว
ดูว่าสั่งสั่งทางเฟซบุ๊กส่วนตัวของแบงค์ได้นะครับแบงค์นนทชัย
ถ้าหาอีกก็ได้
ทักหาได้เบิดทุกคน
คือจั่งอั่น
บอกว่าบอกว่าอยากสั่ง
ทักหาได้แต่มามามันบ่ได้ปลาแดกแก้ว
เกี๊ยวบองว่า
ทักหาน้องแบงค์ส่วนตัวเลยถ้าอยากได้ปลาแดกโดยตรง
อืม สิมาหาทักหาหมู่เฮาหยังติ
แต่ว่าฝากสั่งได้แต่ว่าสิบวกค่าคิดค่าส่งเพิ่ม
อืม
โอ้ยเผ็ดแซ่บ
อุ้ยน่าสิมีสินค้ามารีวิวทุกอาทิตย์เลยเนาะ
อืม เอาที่หนาวหาแล้วไม่ต่อ
แซ่บของเราอยู่พี่น้อง
บ่หมู่เฮานั่นถ้าเป็นผู้รีวิวเขา
อืม
ถ้ากินซื่อๆมาสร้างบ่สาระ
แซ่บของเราอยู่ อย่าลืมสั่งเด้อพี่น้องเด้ออีพ่ออีแม่แฟนเพลงแฟน
เอาสิซื้ออึ้งมาขายอยู่
ผมผมไลฟ์สดได้ป่ะนี่
คลับทางยูทูบก็ได้
ผมไลฟ์สดได้ป่ะนี่
รีวิวด้วยพระเอกแบมแบมนะคะ พระเอกแบมแบมนะคะ
เป็นไง
มาตอนประเดี๋ยวเดี๋ยวแซ่บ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 
ฮะ
แซ่บแม่นบ่ล่ะ
บ้านๆวะ
ซุ่มบักแบงตัวออกจากแรก
เป็นตาขายดีไปหน้าบ่แบม
ค่อยเลยแซ่บ
พูดเลย
อ
ซุ่มตัวออกจากแรกื
ม
แซ่บเยอะ
ทำคำแค่
จากปากพระเอกแบมแบมนะคะ บอกว่าแซ่บ
ว่าเจียวแบ่งว่าใส่แซ่บปะนี่เจ้าวะ
อืม
นี่
ซุ่มไอออนออกจากแรกกันบ่
<laughs>
คันบ่แซ่บก็ให้บอกว่าบ่แซ่บ
ไอออกจากแรกมันบ่
เขาเจ้ามาให้รีวิวแม่ก็ต้องว่าแซ่บก่อนตัว
เอามันต้องแซ่บจริงคันบ่แซ่บจริงก็หักหน้าค่าวง อย่าไปหาไว้หน้าผู้ใดมันเถาะ
บ่แซ่บครับ